อายน้องอายมาฟังน้องแม่นโอ้ยังอยากใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นชวนของใจให้คืนโทให้คื
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เป็นทางต้นครับผม กีฬาออกแล้วพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางหนองคายครับผม พี่น้องสปปลาว พี่น้องทางจังหวัดอุดรธานี นะครับ จังหวัดอุดรจังหวัดใกล้เคียงครับ อ้าววันนี้คนหลายครับพี่น้องครับ เต็มสนามอาญะที่เราพี่น้องครับ
ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นก็ยังบ่
วันนี้มาในชุดสีชมพูนะครับ
สอบถามผู้ยืนเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เต็มใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สีนอกและยางตามหาเที่ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเด้กันว่ายังแค่ตะเกียงก็รอถ้าบ่เวียนผ่านมาพออายมารอให้รออยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 ก็เลยแซวให้บ่เศร้าแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเวทีตกตะลึงน้องมาเจอสัญญาแน่เจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย ขอเสียงคนโสดแน่เลย ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นก็ยังไม่เห็นอายสอบถามผู้ยืนเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เต็มใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สีนอกและยางตามหาเที่ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเด็กกันว่ายังแค่ตะเกียงก็รอถ้าบ่เวียนผ่านมาพออายมารอให้รออยู่ข้างกัน นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้าง อะไร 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 ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้ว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 ก็เลยแซวให้บ่เศร้าแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเวทีตกตะลึงน้องไม่เจอสัญญาแน่เจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย พิเศษสากลและรอบนี้ก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อ ขอเสียงคนบ่มีคู่อีกรอบมาแล้ว ฮักอายหลายอยู่เด้ออายเด้อ ฮักอายสตาเป็นคุณค่าของน้องชาย ฮักอายที่สุดแต่ว่าน้องคนเฮ็ดบ่ลงถ้าเพลงน้องฮักยิ้มตาฮักแต่มันบ่คงแต่น้องต้องตั้งใจคงเพราะมีคนอยู่ในใจ เกียรติน้องฮักที่ได้หัวใจที่น้ำเด้อน้องที่งอตลอดแต่ฮักเขาเป็นไป บ่ได้ หากอยู่แต่ว่าน้องมีคนข้างกายต้องขอโทษอ้ายหลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเขา หากอายหลายอยู่แต่ว่าน้องบ่มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หากอายหลายเด้อแต่ว่าเธอก็ผิดแล้วโชคดีเด้อที่รักษาเขาเจอกันช้าเกินไป เรียกว่า แต่ไม่มีโอกาสคุณละเด้อมาพอกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ต้องทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เด้อน้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องถือจากที่หัวยืนที่คนละมองขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักไม่หลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้วเออ โสดบ่โสดแต่ว่านักร้องน่ารักอยู่แล้วแม่ โยกไปน้ำกันเด้อผู้สาวน้องไห้เด้อ เตรียมตัวอีกรอบนะจ๊ะตั้งใจนะ หากอายหลายอยู่แต่ว่าน้องบ่มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หากอายหลายเออแต่ว่าเธอก็ผิดแล้วโชคดีเด้อที่รักษาเขาเจอกันช้าเกินไปเสียตัว แต่ถ้าไม่มีโอกาสคุณละเด้อมาพอกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ทิ้งเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องถือจากที่หัวยืนที่คนละมองขอโทษที่น้องทิ้งเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้ว บังเอิญมันได้เด้อผู้สาว คนสวยส่งเสียงเลยเร็วโตแม่ด้านหลังว่าจังไหนเนาะ เตรียมโตโยกด้านซ้ายสะโพกไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกเป็นคนสวย สวยแต่ก็น่ารักนี่สวยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแล้วที่รักชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกใจ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวดูตัวเอง ขนาดแม่ใช้เล็บพริก10 เม็ดยังไม่ติดเพราะเราไม่เคยหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่บอกเขามา ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากมา แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องโกะดอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่อย่างที่ คนสวยไม่แอบเปิดถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ใครที่ว่าบ้านนอกกะสร้างเฮามันชื่อว่านางมานรถแห่ ใครว่าไม่มาก็แล้วแต่นอกจากโนแค่
น้องคนนี้ต้องดีใจหลายครับ
สักอย่างดูแลส่งเสียงหน่อยเร็ว
จับมือ
ยาวพี่น้องค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะมีความสุขหลายๆเด้อแม่เด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยกันแล้วกันจ้า โอเคนะ อีกรอบนะจ๊ะที่รักจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากมา แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้อีกรอบนะจ๊ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนส วยเคยบอกเขาว่า อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากมายแต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จะแม่นมันงามเนาะจะแม่นมันงามเนาะจะแม่นมันงามเนาะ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  เสียงปรบมือสวดสวดค่ะ ขอบพระคุณค่ะทุกเสียงปรบมือนะคะผู้ใดขอมาคอยถึงมาที่หนึ่งนะแม่เด้อ Thank you นะที่รักจ๋า
อุ้ย มือนี่มาภาษาฝรั่ง
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
มือว่านนี่เป็นเขมร จุกราแมวพองโปรนกลุ่มเคลียร์แซมไซ
คุณนายจูเนียร์
ไม่อยากกินเลยเดียว
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอเสียง FC สาวหน่อยอีกรอบนะจ้า โอ้ อันผู้สาว
มีแต่ผู้สาวซ้ำหน่อย
แมน สาวสำหน่อยค่อยหากีหลีตัวนี้ ขอเสียง FC น้องอุ๋งอิงนะจ้า อาจารย์ผู้สาวหลายได้อมื้อนี้อาจารย์ สนใจบ่ สนใจบ่อาจารย์เต๋า มีสมัครบ่เนาะอาจารย์ดนตรีล่ะมีแต่คนหลายใจสันดอกหน้าตาดีซื่อๆหลายใจแม่ <laughs> เอา บอกไปว่างั้นพ่อจะมาตีกวง ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกัน ม่วนกันต่อก็แล้วกันค่ะ
เป็นศิลปินนักร้องที่ มีมาลัยซุมื้อครับพี่น้องคืออีหลานี่ล่ะ
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
นะครับ มาลัยมีทุกวันนะครับ
และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันรักไม่เจอเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังและก็โนหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันทีว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันด้วยตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ไหม พิเศษคนที่กำลังมีความรักในรอบนี้นะคะ คนหนองหานนี่มีแต่คนตาหักตาแพงบ่หนองคายเนาะอันไปหัวหนองหานละบัดนี้พ่อ ผู้บอ ตั้งแต่มือที่ไอ้เดินย่างเไอ้หูบ่น้อไอ้จ้า ขอปานฟ้าเปิดปองส่องทางให้ ที่ผ่านมา ยังโชคชะตาพัดพาชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตน้อง มีอ้ายเข้ามาประคอง ให้สายแนนเพิ่นส่องดาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแนนเพิ่นสู้คำลำแง หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต
ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจครับมุมสวยๆของพ่อต้นนะครับขอบคุณที่มักมุมนี้นะพี่น้องครับสวัสดีครับ
บ่ มีคำสัญญาใด